สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้มีมีดลาบนะครับมีดลาบหรือมีดเหน็บเหนือนะครับมันทรงเหมือนกันนะครับ เป็นเหล็ก Chipper Steel ครับเหล็กนอกจากประเทศออสเตรียนะครับเป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับผมชุดนี้เป็นชุดใหม่เพิ่งทำเสร็จมา10เล่ม แต่ว่านำมาวางเรียงไว้แค่ได้แค่กี่เล่ม2 4 6 7ได้7เล่มนะ มาในแนวทิ้งผิวไฟครับสวยงามมากครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับนะ ราคาใบมีดใบเปล่านะครับราคาใบละ 1,800 บาทนะครับใบเปล่าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ 1,800 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆไปใส่ด้ามเองนะครับ มาดูเล่มที่1กันนะครับ รับประกันความคมทุกเล่มนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ลากตั้งแต่โคนมาจนถึงปลายมีดเลยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ แบบนี้ทุกเล่มคมทุกเล่ม เล่มที่1ความยาว10นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สัน หนา 6.5 มิล เป็นงานตีไล่ปลายนี่เป็นงานตีร้อนนะครับชุดนี้เป็นงานตีร้อน นี่ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับเป็นการชุบคมแข็งหลังอ่อนคือชุบแต่คมนะครับหลังอ่อน นะถ้าเอาแข็งทั้งใบเนี่ยหักนะครับ แต่งเว้าตรงโคนมีดให้ นี่ทำไหล่มีดให้ด้วยสวยงามมาก ปาดผิวด้านซ้ายและขวาไม่มีเลอะครับ สวยงามจริงๆสนใจทักทายมาได้เลยนะครับราคาใบละ 1,800 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใบที่1ผ่านไปนะครับยาว10นิ้วกว้าง 2.2 นิ้ว ใบที่2ความยาว อยู่ที่10นิ้ว กว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา6มิลครับ ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาสวยงามครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับเป็นมีดลาบได้ฟันไม้ได้ครับ ใช้งานหนักได้ ใบที่3ใบนี้จะสั้นมานิดนึง ความยาวอยู่ที่ 9.9 สั้นมานิดเดียวนะครับ ความกว้าง 2.1 สันหนา 6.5 มิล มันคล้ายกันทุกใบ ใบที่ 4 ความยาวอยู่ที่ 9.9 ความกว้างอยู่ที่ 2.1 สันหนา 6 มิล สวยงามเหมือนกันทุกใบครับ แตกต่างกันบวกลบไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง ใบที่ 5 ความยาวอยู่ที่ 9.9 ความกว้าง 2.1 สันหนา 6.5 มิล ใบที่ 6 ใบมีดยาว 9.9 ความกว้าง 2.1 สันหนา 6 มิล ใบที่ 7 ใบมีดยาว 10.1 นิ้ว โอ้ ใบนี้ยาวกว่าเพื่อน ยาวสุด 10.1 นิ้ว ใบกว้าง 2.1 สันหนา 6 มิล รับประกันความหวานทุกเล่มนะครับ ไม่ใช่น้ำตาลนะครับ เขาเรียกว่าคม คมดี คมดีคมหวาน คมดีทุกเล่ม ใครสนใจหรือมีความสามารถไปใส่ด้ามก็จะลดค่าใช้จ่ายนะครับ ของมีดไปได้เยอะนะครับ ตอนนี้ขายในราคาใบเปล่าอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทอ่ะ เพื่อนๆสนใจนะครับ ทักทายมาได้นะครับเหล็ก Chipper Steel เหล็กต้านสนิมครับ สวัสดีครับ